แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยไป สวัสดีครับอยู่ผมในรายการ KKTV นะฮะก็อันนี้ อยู่กันในผมในเกม Minecraft นะฮะก็ อยู่กันใน แอปอะไรครับ ช่างเถอะครับก็ เราจะไปอยู่บุกเซิร์ฟ คนอื่นกันนะครับ จะขึ้นอย่างนี้เซอร์ มันไม่ดีนะ ก็โอเคฮะก็ขอกลับสวัสดีกันอีกรอบนึงก็อยู่กับนายทุกคนนะฮะก็ นี้ มีอะไรทำอะ สวัสดีครับ โอ้เสียงรอไปก่อนไม่ใช่แล้ว สวัสดีกันด้วยครับ และไม่มีเสียงตอบรับจากผู้ เข้าเล่น ขุดไม้ ขุดไม้ก็ได้ ขุดไม้ก็ได้ ไม่ง้อไม่ง้อ เดี๋ยวเข้าไปหาหัวเซิร์ฟเอานะฮะ เนื้อ ทำไมฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมเป็นนัก cast เกมครับวันนี้กำลัง cast เกมอยู่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ อยู่กัน วันนี้อยู่กับใน map ของใครนะครับเนี่ยหัวเซิร์ฟอยู่ไหนครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ครับใครครับเขาถามชื่อละ จะไปรู้ไหมครับอย่างนี้ เน็ตกระตุกหรือวิ่งอยู่ ออกไปแล้วครับ จอย ทุกคนจอยเข้ามาใหม่ สวัสดีครับ ผมใน KKTV นะฮะ ครับ ก็
ค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่อนะครับ ฮะก็ ไม่อยากจะพูดถึงกันฮะ เฮ้ย ใส่ของได้ What the โอ้โห โกงกันเปล่าเนี่ย เมื่อกี้เซิร์ฟค้างนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่โกงครับ นั่นไง ครับก็เราเจอปราสาทแล้ว นี่เราเนี่ย จะออกไงวะ หาทรายหาทราย เราขุด TNT ใช่ใช่ ต้องการขุด TNT ขึ้นมา ขุดจะขึ้นได้ไหม ถามแค่นี้แหละ ถ้าเราฉลาดนะ แม่งปิดทางหมดแล้ว โอเค กล่อง TNT 9 อันทำไมได้วะ โยนไม้หน่อยครับ เฮ้อพูดเป็นเสียงหล่อไม่ใช่แล้ว โอ้โห What the fuck ชี้เอาดีก็ทำไง ตายดีกว่า เออ นั่นแหละเรียบร้อยครับติดวัด โอเคนะฮะก็ซูเปอร์แบบนี้ เฮ้ย เซิร์ฟนี้นะฮะ ไม่มีเชื่อเลยเลย บอกได้อย่างเดียว ไม่มีเชื่อเลยเลย วางแม่ง คือเซิร์ฟไม่ค่อยกระตุกอ่ะเครื่องผมลื่นๆอ่ะ เซิร์ฟไม่กระตุกชิบหาย กระตุกชิบหายเลย เซิร์ฟไม่มีเฉียเลยเว้ย
ตอนนี้ผมกำลังล่อผีโอ้โหผีฟูเขามีครับแป๊บนึง ผมเจอผีกระหังครับแป๊บนึงตอนนี้ผมจะล่อมา โอ้ยแป๊บ สวัสดี ผมชื่อปักตัน
โอ้โห แม่งเสียงแต่ละคน ว่าโคตรเชี่ยเลย ออกไป
คนละเป็น
นี่ฮะ skill ภาพคมอะนี่ก็เสียงเด็กที่เหี้ยฮะ เสียงเด็กที่
หนูว่าใครมีอาหารมั่ง
แล้วทุกคนต้องพากันตายนะฮะก็ ขาดแคลนอาหาร โคตรขาดแคลน
ผมไม่มี
เทสปีไม่ไหวแล้ว คือผมไม่ได้ช่างเชื่ออะไรเลย ว่าไงครับคุณตรีฟไม่หรอกครับผมต้องช่วยเขาสร้างบ้าน นั่นเหรอครับ แล้วคุณปิกาจูเฮ้ยปิกาจูเหรอครับ ฉันก็จะช่วยเขาสร้างบ้านค่ะโอ้โห ไม่เซิร์ฟกระตุกอีกแล้วขี้เกียจพากนะฮะ กะไม่พอดีนี้ก็ขุดไม่ออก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 นะฮะ ขุดดินเผื่อไว้ก่อน ขุดไว้ครับ ขุดไว้ครับ ขุดไว้ ขุดไว้ ยังชีพยังชีพ พอแล้วครับประมาณนี้ โอเค จากนั้น ก็ไปทำการแบบ ลงต่อ เพราะของอยู่ในนั้นอยู่เลย โอเคครับประมาณนี้ กูจะขึ้นยังไงวะ แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ตั้งใจดีกับมึงมาก ไม่ทัน กูใส่จินตนาการต่อว่าขึ้นไป นี่ครับในการบัฟครั้งใหญ่ของมันครับโอ้โห โอเค บักซบอะไรเนี่ย โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะฮะก็ไม่ไหวก็ขอกราบที่เพียงแค่นี้ จำไว้อย่าลืมกดซับแล้วกดแชร์เฮ้ย ซับสไครบ์นะฮะ แม่ช่างแม่งฮะก็ขอกลับลาคลิปไมค์ครับเพียงแค่นี้ กับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ